ชาวราศีมีนทุกท่านก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามาฟังคลิปของเราในวันนี้ จากช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนกันว่า ภายในเดือนของเมษายนนั้นนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้ จะทำให้ชาวราศีมีนนั้น จะมีความดีอีกหลายอย่าง จะมีทั้งการที่ท่านหาเงินหาทอง นั้นง่ายท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ บางท่านจะมีโชคที่จะได้จับเงินก้อน พูดถึงการเงินการทองนั้นท่านจะมีไม่ขาดกระเป๋าบางท่านนั้นก็มีถึงเก็บหรือว่ามีถึงขวาก มีใช้มีสอยไม่ขาดมือในช่วงนี้ บางท่านนั้นอยากจะได้อะไร ก็จะได้ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้น ในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางท่านที่เคยมีหนี้มีสินมากมายในช่วงก่อนนั้น แต่เข้ามาในช่วงนี้ท่านก็จะมีเงินก้อนเอาไปโปะหนี้โปะสินหมดได้ แต่บางท่านที่เคย ขอหยิบขอยืม ช่วงนี้เขาก็จะนำเอาเงินที่เขายืมเราไปนั้นมาคืนบ้าง หรือว่ามาคืนให้เราอีกต่างหากก็ถือว่า ในช่วงนี้การเงินของเรานั้นก็อยู่ในช่วงที่ดี บางท่านก็จะได้ไปเที่ยวสงกรานต์ก็จะมีรายจ่ายบ้าง ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายธรรมดา แต่การท่องเที่ยวนั้น ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในด้านการขัดแย้งหรืออาจจะมีเรื่องมีราวกับเพื่อนๆฝูงๆหรือกับคนที่ เราไป เป็นเพื่อนกันมาก่อนนั้นให้ท่านระวังให้ดี อีกอย่างหนึ่งในด้านของคำพูดคำจา กิริยาวาจานั้นก็สำคัญก็ขอให้ท่าน ชาวราศีมีนนั้นจงระมัดระวังกันไว้บ้างในช่วงนี้ บางท่าน ที่นำลูกนำหลานไปเที่ยว ก็ขอให้ท่านระวังในการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะนี้ ก็ขอให้ท่านระวังในด้านที่ไปเที่ยวสงกรานต์ บางท่านที่ทำงานในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกมีการท้อถอยก็มีหรือว่ามีการเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำ บางท่านก็อยากจะขอย้ายไปหางานใหม่ทำก็มี แต่ถ้าหากว่าท่านตั้งใจทำพอพ้นเดือนเมษาไปแล้วเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ในเรื่องของการงานก็จะเข้ารูปเข้ารอย งานที่ท่านทำทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จและจะมีผู้คนรอบข้างคอยสนับสนุนท่าน และที่ท่านทำ จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป บางท่านถึงกับมีงานต่อยอดขึ้นไปอีกยาวนาน หรือว่าบางท่านชาวราศี มีนนั้น จะมีอาชีพในด้านของการค้าขายหรือมีธุรกิจอะไรเสริมขึ้นมาอีก สำหรับในช่วงนี้ก็ถือว่ากิจการในด้านของการงานของชาวราศีมีนนั้น อยู่ในช่วงขาขึ้น ท่านจะค้าขายอะไรก็จะมีกำลิกำไร ท่านจะ พบกับความสำเร็จบางท่านในช่วงนี้ ท่านอาจจะเจอคู่แข่งในด้านการค้าขายหรือว่าการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆแต่ก็ถือว่าท่านยังขายดีอยู่ ในด้านของการเงิน ก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้ จะมีเงินที่เรียกว่าโดดเด่น ไม่เป็นสองรองใครช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรท่านก็จะได้ บางท่านนั้นอยากจะได้รถป้ายแดงหรือว่าอยากจะได้บ้าน สักหนึ่งหลัง หรือของใช้ต่างๆท่านก็จะหาได้ไม่ยากในช่วงนี้ ภายในช่วงนี้เรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีมีนกันบ้างในช่วงนี้ ในช่วงนี้ยัง ถือว่าความรักของท่านนั้นโดดเด่น ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดชีวิตของท่านนั้น ก็จะหอมฟุ้งกระจายไปทั่ว จะมีชายหรือว่าจะมีหนุ่มสาวเข้ามาลุมล้อมถ้าหากว่าเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ก็จะเจอคนที่มาตอมกันอย่างมากมายแต่ก็ต้องขอให้ท่าน เลือกให้ดีหรือว่าคิดให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเจอคนดีก็จะดีไปถ้าหากว่า ท่านเจอคนไม่ดีท่านก็จะคิดอีกนาน ช่วงนี้ก็ ให้ท่านระวังพวกมิจฉาชีพท่านอาจจะถูกหลอกก็ได้เพราะว่า แต่ละคนที่เข้ามาภายในช่วงนี้จะเป็นคนที่ มี ทั้งดีและก็มีทั้งชั่ว ไม่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังก็ดี แต่ในช่วงนี้พูดถึงในด้านของเนื้อคู่ ยังไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงของท่าน ถ้าจะให้แน่นอน ต้องถึงเดือนพฤษภาคม กลางเดือนไปแล้วช่วงนั้นเนี่ยท่านจะพบเจอ จะเป็นรักที่แท้จริง เขาจะเป็นคนที่ดี มีความซื่อตรงกับเรา เราก็จะมีความสุขถ้าหากว่าได้เขามาเป็นคู่ในช่วงนั้น ต่อมาในช่วงของเดือนเมษาก็ขอให้ท่านระมัดระวังในด้านการเข้าใจผิดอาจจะมีการพูดจาหรือว่าชักโยงให้เราทั้งสองนั้นต้องเข้าใจผิดกันก็ได้จะทำให้บางคู่ที่รักกันมานานนั้นถึงกับแตกแยกกันก็มี บางท่านก็เลิกลา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมาพูดอะไรให้ทำอะไรก็ให้ใจหนักๆเขาไว้จะเป็นการดี ในด้านในด้านสิ่งของที่ท่านต้องระวัง ภายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกไปเที่ยวช่วงวันสงกรานต์ก็ขอให้ท่านระวัง อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร การเล่นก็อีกเช่นเดียวกันนั้นก็ขอให้ท่านเล่นอยู่ในขอบข่ายหรือว่าในขอบเขต และการใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่าเราเมาเราก็อย่าขับจะเป็นการดี เราให้คนอื่นขับจะดีกว่าถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทางไกลก็ขอให้ท่านเตรียมร่างกายให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอจึงค่อยออกเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ประมาท ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นกับท่านได้สำหรับชาวราศี มีนนั้นสำหรับชาวราศีมีนนั้นการดำรงชีวิตในช่วงนี้ชาวราศีมีนพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ท่านจะอยู่ในจุดที่ดีเด่นจะมีความสะดวกสบาย จะมีกินมีใช้ไม่ขัดสน รวมถึงในด้านของการงานการเงิน ในด้านของโชคลาภและความรัก ทุกอย่างก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีคนนิยมยกย่องให้เกียรติคุณอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะไปทางเหนือทางใต้ ก็จะมีคนทักทายให้เกียรติคุณตลอดไป ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าโชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีพร้อมในช่วงก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วถ้าหากว่ามีความดีอยู่บ้างก็กดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆอีกก็จะได้มาพบกันอีกเหมือนเดิมก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ก็ขอถือโอกาสสวัสดีครับ